ถ้าทุกคนยังจำกันได้ มีสาวสวยมีประสบการณ์ไปร้านเสริมสวยแล้วไปยืดผมและผมร่วงทั้งหัว แต่แต่แต่ตอนนี้เธอหายแล้วเพราะอะไร มารู้กัน sansernนักข่าวมือถือ น้องคนนี้ก็คือน้องเหมยอายุ ยี่สิบแปด ปี น้องเขาไปทำการยืดผมใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยห้าชั่วโมง แต่ว่าน้ำยาที่ช่างลงไปเนี่ยบนหัวนางเนี่ยเกือบ หนึ่ง ชั่วโมง พอผ่านไป สอง สัปดาห์เท่านั้นแหละผมร่วงหมดหัว คุณหมอบอกว่าเธอแพ้สารเคมีรุนแรง และแล้วทีมฮาวิลล่าก็เข้าไปช่วยเหลือนาง พอน้องเขาไปปรึกษาแพทย์หลายคน แล้วแพทย์บางคนบอกไม่รู้ว่า สิบ ปีเนี่ยผมมันจะกลับมาขึ้นหรือเปล่า รู้สึกเครียดมากจนบางทีไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่เมื่อคุณป๋องเจ้าของแบรนด์ฮาวิลล่าได้ทราบข่าวเกี่ยวกับน้องเหมย ก็ได้ติดต่อขอช่วยเหลือน้องเหมยทันที โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ ตอนแรกน้องเขาก็กลัวกลัวว่าจะใช้ไม่ได้ผล แต่พอเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ สอง เดือนต่อมา เส้นผมก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ หนึ่ง ปีเส้นผมขึ้นเต็มหัว คนที่อยากจะให้กำลังใจน้องเข้ามา TikTok ของน้องเขาได้ ชื่อช่องอยากมาเล่าให้ฟัง และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมลิเดียกับคุณแมทธิวถึงรับงานพรีเซนเตอร์ของฮาวิลล่า เพราะเหตุการณ์ของน้องเหมยทำให้ลิเดียและแมทธิวดีนประทับใจในตัวแบรนด์และเจ้าของแบรนด์ จึงตอบรับการเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะอยากให้ทุกคนลดปัญหาผมร่วง และปัญหาสุขภาพของเส้นผมอื่นๆ หากคุณต้องการมีสุขภาพเส้นผมที่แข็งแรง และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาผมร่วง แบรนด์ฮาวิลล่าตอบโจทย์คุณได้sansernนักข่าวมือถือ